แน่นทำครับหรืออาพล เมื่อวานเราก็ได้ลองหม้อหุงข้าว DC 24 โวลต์ต่อตรงจากแผงแล้วก็พัดลม DC นะครับ ทีนี้มาวันนี้พอดีเริ่มมีแดดหน่อยวันนี้ครึ้มมาทั้งวัน วันนี้เราจะมาลองกับเครื่องตัดหญ้า แผงตัวนี้แผง 330 วัตต์นะครับ แผง 330 วัตต์ใช้มาหลายปีแล้วติดอยู่บนหลังคารถปิกอัพผมคันนี้ ทีนี้ก็จะมาสาธิตง่ายๆด้วยวิธีการเดิมนะครับคือแผง 330 วัตต์ บวก สีแดง นี่ลบสีน้ำตาลมานี่นะครับดูนะครับว่าเราไม่ได้ต่อจากอินเวอร์เตอร์หรือแบตเตอรี่นะครับ นี่ ขั้วบวกก็มาเข้าสายสีฟ้ามาเข้าตรงซ้ายมือสีน้ำตาลเข้าขวามือ แล้วก็ออกมานี่เราก็มาผ่านบวกลบตรงนี้นะครับเพื่อให้ง่ายต่อการต่อสายครับจะได้ไม่ต้องคลายเข้าคลายออกเดี๋ยวเบรกเกอร์เขาจะเสียเร็ว ทีนี้ผมก็จะต่อบวกกับลบเข้าไปเลยนะครับ <coughs> จากเครื่องตัดหญ้าโดยตรง สาธิตวิธีการใช้งานง่ายๆถ้าเรามีแดดนะครับมีแดดเพียงพอเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ต่อตรงจากแผงโซลาร์เซลล์ขนาดตั้งแต่ประมาณ250วัตต์ถึง100ถึง400วัตต์400วัตต์อาจจะแรงไปหน่อยครับ แต่ถ้าเป็นประมาณ300เนี่ย330วัตต์อย่างแผงนี้ก็จะพอดีครับหรือ250วัตต์ก็ใช้ได้ครับ เพราะว่ามอเตอร์ของเครื่องตัดหญ้าจีนเนี่ยสเปคเขาเขียนมาไว้ว่า600วัตต์แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยวัตต์มันไม่ถึงครับ วัตต์มันจะอยู่ที่ประมาณ200ถึง300วัตต์ ครับมันก็จะพอดีกับแรงดันจากแผงพอดี ตอนนี้ต่อมาแล้วนะครับ ทีนี้ลุงระวังนะครับลุงเดินมาฝั่งหญ้านะครับทีนี้เดี๋ยวลุงลูนนะครับมาช่วยสาธิต เดี๋ยวผมช่วยกดสวิตช์ตัวนี้ กดสวิตช์ตัวนี้อันนี้เป็นสวิตช์รถไฟหน้ารถ10 ล้อนะครับพอดีเราต้องการสาธิต เปิดดึงขึ้นใช่เปิดดึงขึ้น ทีนี้ผมก็จะเปิดเบรกเกอร์นะครับ เปิดเบรกเกอร์ แน่นนะครับ ดูครับ แรงแรงเอาเรื่องเลยนะครับเนี่ย โอ้แรงแรงใช้ได้เลย นี่ขนาดแผง300วัตต์นะครับถ้าเป็นแผง400วัตต์เนี่ยจะแรงมากกว่านี้ โอ้ แรงใช้ได้เลย
ตัดเลยตัดเลย
นี่สเปคแผง300 340วัตต์หรือ330วัตต์นี่แหละจำไม่ได้ประมาณนี้ครับใช้มาหลายปีแล้ว
ข้างล่างข้างล่าง ข้างล่าง
แดดดีประมาณนี้เนี่ยมันก็จะตัดได้ คือความแรงเนี่ยไม่แตกต่างจากใช้แบตเตอรี่ที่มากับเครื่องนะครับ อาจจะแรงกว่าด้วยซ้ำ แต่ว่านี่แหละ ข้อดีก็คือ เผื่อบางทีเราไม่มีแบตหรือแบตเสียอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถต่อตรงใช้ได้ หรือแบตเสียมาเราก็ไม่ต้องเสียเงินซื้อแบตเราสามารถต่อตรงได้ แต่ก็มีข้อจำกัดเวลา แดดมันหุบนั่นแหละ ซึ่งก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่จะสาธิตให้ดูต่อไป เป็นไงลุงรุน
โอ้
สะใจไหม
แรงมากครับ
ถามคนตัดดูนะครับเป็นรู้สึกยังไงกับ
ครับแรงมากครับถ้าแดดดีๆทั้งวันนี้ก็ตัดได้ทั้ง
เรา ระหว่างใช้แบตเตอรี่ที่ว่าต่อโดยตรงนี่มีความแตกต่างไหมมันจะเบาลงกว่าเดิมหรือมันยังไง
ก็แรงดีขึ้นครับ
โอ้แรงดีกว่าเดิม
ครับแรงดีกว่าเดิม
ครับ
เพราะว่าไฟมันมาสม่ำเสมอดีมันไม่รู้จักหมด
เกษตรกรนะครับพี่น้องเรานะครับ